ตั้งใจฟังลูก
ตลอด4 ปีที่ผ่านมา ทั้ง แล้วก็ อาจารย์ ที่ ป้อนความหา แล้วก็ ผมรักอาจารย์
เก่งมากเราก็เป็นคนเก่งเนาะ ไปต่ออีก
หนี
วันนี้เขา top form จริงๆทั้งท่าเต้นทั้งอะไร
อ่านมาอ่าน
ถอยถอยครับถอยเลยครับให้ผู้ใหญ่เขาบ้างให้ผู้ใหญ่
อ่านมา
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ บอกอาจารย์บอกอาจารย์ให้บอก
ก็ อยู่มา4 ปีก็ผมรู้สึกว่าอาจารย์เหมือนครอบครัว
ได้ยินเสียงปะวะ
เบาดีไหม
เข้าไปใกล้ๆดิ
อาจารย์อาจจะไม่ใช่พ่อแม่ผมจริงๆแต่ว่า อาจารย์ก็ดูแลผมเสมือนพ่อแม่ผมคนนึง ก็ขอบคุณสำหรับ4 ปีครับผม
มึงจะต่อยอาจารย์ไหม มึงจะต่อยอาจารย์
ยินดีครับ
จะดูไม่ได้ดูหรอกไอ้เบสหมุนกล้องตาม
เอา
ไอ้เบสไปเบส
ไปแล้ว
ก่อน
ดัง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 ก่อนดังก่อน
กูกักไม่อยู่ด้วย
ดังก่อนเร็วดัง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 
ดังดังดังแล้วก็คุณสุดท้ายคุณสุดท้าย
อะไรมึง อะไรมึง
เนี่ยทุกคน มึงวันนี้ทำอาจารย์เสียน้ำตาไอ้เหี้ย
เออ
ถ่ายน้ำตาอาจารย์ที่ถ่ายน้ำตาอาจารย์ของจริงนะไม่ได้ลิปซิงค์นะของจริงนะนี่ของ
มาเที่ยวกันมึงไอ้เหี้ยมีอะไรก็
จริงนะ
พากูไป hang out ก็ ไม่เอาไอ้สัส ไอ้สัส
ร้อยใครได้ไงเนี่ย
เอาไอ้ดัง เรียบร้อย
ไม่เอาไอ้สัส
เอากูจะร้องด้วยเลย
hang out hang out hang out เดี๋ยวไป hang out พากูไป hang out แล้วมันก็หิ้วกูกลับด้วย
ซึมเลย
อืม
โอ้ซึมเลย
อะไร
เอาคนสุดท้าย อยากจะบอกอาจารย์ว่า ไม่ว่าจะ ผมได้ทำผลงานอะไรอาจารย์จะ support ผมตลอดเรามาดูใน
ใกล้ๆใกล้ๆปาก
ผลงานอื่นๆพิธีกรอะไรเงี้ยแล้วก็ วิชาที่อาจารย์ได้สอนผมได้นำใช้จริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องพูดการใช้ชีวิต ทำให้ผมแบบมีคนรู้จักแฟนคลับเขายกให้ยกเยอะมาก อาจารย์เหมือนอาจารย์คนหนึ่งที่ผมเคารพมากๆแล้วก็ตอน4 ปีที่ผ่านมา สิ่งใดที่ผม ไปล่วงเกินหรือทำให้อาจารย์รู้สึกว่า ไม่โอเคไม่สบายใจ ขออภัยด้วยนะ รักและเคารพอาจารย์เหมือนเดิมครับแล้วก็ ผมก็ จะตอบคำถามเรื่อยๆ แล้วก็ จะนำวิชาที่อาจารย์สอนไปต่อ ที่ให้ได้อยู่ นะครับ
บอก support เหมือนเดิมเอ้ย
ไป
ไปนะ
เอา พูดแล้ว ก็ขอขอบคุณอาจารย์เพชรตั้งแต่ตอนแรกที่อาจารย์เพชรเข้ามาก็ ดูแลพวกผมมาโดยที่แบบไม่บ่น อาจจะมีบ่นบ้างที่แบบทำตัวเกเรแต่ว่าอาจารย์เพชรก็บ่นด้วยความรักไม่เคยมาแบบ ไม่มีเหตุผลกับพวกผมเลยแล้วก็ขอบคุณมากๆผมรักออเพชรที่สุดแล้ว รักครับรักมากๆนะ
จบสักที จบสักที ดีละ เติบโตในหน้าที่การงานมีอะไรก็พูดคุยทักทายได้ ครับผม
อุ้ย คนแรกไม่ใช่ในมอคนแรก
ทำนิ้วตีนทำนิ้วตีน
ไม่มีอะไรลูกโบ๊ท <laughs> ไม่มีอะไรลูกโบ๊ท